ครับวันนี้จะมาแนะนำการทำให้จอในรถยนต์นะครับ ที่เป็นจอธรรมดาเนี่ยนะครับ ที่เราต่อมือถือเข้าไปที่เป็น Android Auto เนาะปกติเราจะดูได้ก็คือพวก แผนที่นะครับ พวกแมปต่างๆ แล้วก็พวกฟังเพลงหรืออาจจะโทรผ่านจอตัวนี้ได้นะครับ แต่มันดู YouTube ไม่ได้ แต่วันนี้จะมาแนะนำการทำให้มันดู YouTube ได้ทำยังไงมาดูกัน ในการทำที่จะทำให้จอในรถยนต์เนี่ยสามารถดู YouTube ได้นะครับ เรามาดูกันขั้นแรกนะครับ เราจะต้องไปทำการตั้งค่าตัวแอป Android Auto ก่อน แอป Android Auto เนี่ยปกติในมือถือเรามันจะมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่อัปเดตก็กดเข้า Play Store นะครับ แล้วจะเห็นว่าตัวนี้มันติดตั้งแล้วทำไมมันถึงติดตั้งแล้ว เพราะว่ามันในเครื่องเรามันมีทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันเป็นรุ่นเก่าก็กดอัปเดตให้มันเรียบร้อยซะ นะครับ จากนั้นทำยังไงทีนี้ เราจะไปทำการตั้งค่าแอป Android Auto นะครับ โดยการเข้าไปที่ตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ มันจะไม่มีโชว์อยู่ข้างนอกนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะถูกซ่อนไว้นะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่าแล้วเลื่อนหาคำว่าแอปครับ เลื่อนหาคำว่าแอป เนี่ยครับ เลื่อนหาคำว่าแอป เสร็จเรียบร้อยนะครับ แอปตัวนี้ ถ้าเราจะ เลื่อนหาเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันมีแว่นขยายก็กดค้นหาเอา พิมพ์คำว่า Android นะครับ AN อย่างเงี้ย มันก็จะโผล่ขึ้นมาไหม Android Auto นะครับ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วจะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนหน้าจอขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมาข้างล่าง มันจะมีคำว่าข้อมูลในร้านค้านะครับ กดเข้าไป จากนั้นเราจะเห็นการตั้งค่าเกี่ยวกับแอป Android Auto แต่ว่าเราจะต้องเปิดโหมดนักพัฒนาของแอปนี้นะครับ โดยการเคาะย้ำเวอร์ชันตรงนี้เนี่ยกดไปเรื่อย มันจะนับถอยหลังใช่ไหมครับ ให้เรากดตกลงครับทีนี้เพื่อเปิด โหมดนักพัฒนาของแอปนี้นั่นเอง ให้เราสามารถลงแอปเพิ่มได้ เสร็จเรียบร้อยเราจะเห็นนะครับเนี่ย พวกแอปต่างๆ ที่มันจะไปโชว์อยู่หน้าจอจะมาเรียงตัวนี้ให้เราเห็นว่าตอนนี้มันมีอะไรบ้าง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิด ไม่รู้จักแหล่งที่มาของแอปนี้เพื่อเราจะได้ทำการติดตั้งแอปเข้าไปใน Android Auto ได้ กดจุด3จุดมุมขวาบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือกคำว่าการตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาตัวนี้ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ เลื่อนหน้าจอขึ้น มันจะมีคำว่า ติดตั้งแอปไม่รู้จักแหล่งที่มานะครับ นี่แหล่งไม่รู้จักที่มาเกิดติ๊กเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ ปรับตัวนี้ปรับการแสดงผลด้วยนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการแสดงผลของ YouTube นะตัวนี้ โอเคนะครับ นอกนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรทีนี้กดออกครับ ทีนี้ต่อมาเราจะไปทำการโหลดแอปเพื่อมาทำการติดตั้งใน Android Auto นะครับ ตัวนี้ผมได้วางลิงก์ไว้อยู่ใน Blogspot แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเอาทีนี้ ถ้าไหนที่ไม่อยากค้นหาก็คลิกลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับ พิมพ์คำว่า MAN 20212แบบเนี้ยจะมีคำว่าซ่อมมือถือตรงเนี้ยนะครับ ปกติผมจะทำลิงก์ไว้สำหรับพวกโหลดแอปสำหรับซ่อมมือถือเนาะ แต่ตอนนี้ผมได้วางลิงก์ตัวนี้ไว้แล้ว กดเข้าไปปุ๊บนะครับ เนี่ยเราจะเห็นแอปเรียงอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราโหลดทั้ง 3 ตัวนะครับ โหลดทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ โหลดทั้ง 3 ตัวมา ก็เวลาโหลดเนี่ย ถ้าเราจะโหลดพร้อมกันมันต้องติ๊กทั้งหมดนะ แต่ตัวนี้มันให้โหลดทีละตัว เราก็ทำการโหลดทีละตัวเอาครับ ก็กดดาวน์โหลดเลย ถ้ามันขึ้นว่าแอปอันตรายก็ไม่ต้องสนใจนะ เพราะว่าแอปทุกแอปที่มันไม่ได้โหลดจาก Play Store เนี่ย มันจะแจ้งเตือนแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการตรวจสอบเนาะของ Play Store นะครับ โอเคนะครับ เราก็โหลดทั้ง 3 ตัวให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ ตัว King เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการติดตั้งนะครับ ตัว King เนี่ย โอเคนะครับ หลังจากเราทำการโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเปิดแอปเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวที่มันโหลดมันเรียงอยู่ตัวนี้ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูทีนี้ มันไปอยู่ตรงไหน มันไปอยู่ในตัวจัดการไฟล์นะครับ เนี่ยมันจะมีแอปเรียงเห็นไหม ให้เราทำการเปิดตัว King ขึ้นมาก่อนนะครับ King Install เนี่ยนะครับ ติดตั้งแอปนี้ก่อน เพราะว่าแอปนี้จะเป็นตัวช่วยติดตั้งแอปลงใน Android Auto นั่นเองนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยดูให้จบนะครับ ถ้าท่านไหนมีรถก็ใช้มือถือเราทำตามนี้ได้เลย จากนั้นกดเปิดครับ เปิดขึ้นมาเขาจะให้เราทำการเปิดการใช้งานของแอปนะครับ เนี่ยตัวนี้ จากนั้นกดย้อนกลับครับ เสร็จแล้วจะเข้าสู่หน้าของแอป มันจะมีให้เราทำการติ๊กสำหรับพวกมือถือพวก Oppo หรือพวก Realme ด้วยนะครับ ข้างล่างเนี่ย ถ้ามือถือเราเป็น Oppo Realme หรือ OnePlus นะครับ เนี่ยให้ติ๊กตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีตัวตั้งค่าเพิ่มเติมอ่ะ เสร็จแล้วก็กด select ตรงนี้นะครับ select ตรงนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อเราไปเลือกแอปมาติดตั้งนั่นเองนะครับ เราจะทำการเอาแอป Car ก่อนนะครับนะ Car Stream ตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็กด install เลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ จากนั้นมันจะเด้งขึ้นมาครับ ให้กดตั้งค่าอนุญาตมันนะครับ อนุญาตป๊าบเข้าไป เสร็จแล้วก็กดติดตั้งครับ ซึ่งแอปตัวนี้นะครับ ตัว Car Stream เนี่ย หลังจากเราติดตั้งเสร็จมันก็จะไปเข้าสู่ Android Auto ซึ่งจะเป็นแอปดู YouTube นั่นเองนะครับ ถ้าเราจะลงแค่แอปตัวนี้ก็ได้นะ ถ้าจะดูแค่ YouTube นะครับ แต่แอปอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นตัวเกี่ยวกับพวกเล่นเพลงแล้วก็ทีวีมั้งที่ผมดูนะครับ เนี่ยตัว Format เนี่ย Formata เนี่ยนะครับ เราก็ทำการติดตั้งเหมือนกันนะครับ Formata Auto นะครับ โอเค ก็หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะไปโชว์ตรงยังไงทีนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปต่อในรถยนต์ให้ดูด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการปิดออกเลยครับ ติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวเราไปที่ตั้งค่าแล้วไปที่ Android Auto อีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่แอป Android Auto ใหม่ คือเราจะไปดูนะครับ จุดที่มันโชว์นะ แอปที่มันโชว์มีอะไรบ้าง ให้เราเข้าไปที่เดิมนะครับ การตั้งค่าของแอปเนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วให้เรากดตัวนี้ครับ การปรับแต่ง Launcher เนี่ย ก็คือ Launcher เนี่ยจะเป็นหน้าที่มันโชว์อยู่จอรถยนต์นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีแอปเนี่ยครับ CarStream มาแล้วเห็นไหมแล้วก็ Formatta ที่เราติดตั้งลงไปนะครับ แล้วก็แอปต่างๆที่มันจะโชว์โดยทั่วไปอ่ะ ปกติแอปพวกนี้ก็จะโชว์อยู่แล้วนะครับ แต่มันจะยังไม่มี YouTube กับไอ้ Formatta ตัวนั้นนะครับ ตอนนี้มันก็เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่รถยนต์ครับทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นแอปต่างๆเนาะนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ตัวไหนโชว์เราก็ติ๊กออกได้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ถ้าเราอยากติดตั้งเพิ่มเติมก็ได้นะ ตั้งค่าเพิ่มเติม โอเค ไปดูในรถครับทีนี้ไปทีนี้เราจะเอามือถือของเราตัวนี้เสียบเข้ารถยนต์นะครับ ปกติมือถือเสียบเข้าที่จอรถยนต์เนี่ยผ่านช่อง USB ตัวนี้นะครับ ตัวจอเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะครับเนี่ยที่มือถือก็จะเด้ง Android Auto ขึ้นมาปั๊บอัตโนมัติเลย ที่จอมันจะเด้งให้เรากดยินยอมนะครับ แล้วหน้า Android Auto ก็จะโผล่ขึ้นมา จากนั้นเราก็กดยินยอมหรือตกลงนะครับ กดรับทราบนะตัวนี้ แล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆนะครับ ยินดีเข้าสู่ Android Auto ถ้ามีเงาก็ขออภัยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้รอสักครู่ ขั้นแรกมันจะเด้งเข้าสู่หน้าไอของแผนที่นะครับ ตัวแมป ถ้าเราอยากออกเราก็กดมุมขวาข้างล่างเนี่ยครับถูกไหมตัว CarStream นะครับโผล่ขึ้นมาแล้ว ปกติมันจะดู YouTube ไม่ได้นะ แต่ตอนนี้มันดูได้นะครับ จากนั้นเราก็กดดูได้เลยนะครับ อยากดูYouTube ช่องไหนเราก็กดค้นหาได้นะครับ ก็มีให้ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งแอป Android Auto เนาะนะครับใน Android Auto ตอนนี้เราก็ใช้งานเหมือนมือถือเลยครับ มือถือเราก็ไม่ได้เปิดนะครับ ก็วางเสียบไว้นะครับ เพราะว่าเน็ตมันจะมาจากมือถือมาเข้าจอตัวนี้นะ เราอยากเล่นแอปไหนเราก็กดเล่นเข้าไปนะครับ เราอยากค้นหาแอปไหนก็ค้นหาได้ ค้นหาช่องเนาะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา โอเคครับ ก็เอามาฝากกันนะสำหรับท่านไหนที่ อยากทำให้จอของเราดู YouTube ได้ในขณะขับรถนะครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ของแอปเดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปนี้อีกด้วยนะครับ ก็ลองโหลดมาใช้งาน เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ